ตื่นขึ้นมายำแต่เช้าเลยพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ยำแล้วพอดีตีห้า ครั้งแรกที่ลองทำด้วยจ้ะเด้อ รสชาติโอเคอยู่พ่อแม่พี่น้องรสชาติใช้ได้จ้ะ เอาไปแจกน้องสวยกินกัน <laughs> ลองลองไปพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เมื่อกี้จะกระซิมแล้ว อืม แซ่บอยู่เห็นว่ากันเลย ที่หาพอดี ยำแล้วจ้ะ อันนี้บ่ได้บ่ได้ใส่ <coughs> แหนมหมูแล้วจ้ะเด้อใส่ตั้งแต่ข้าวคลุกที่จอยทอดนั่นแหละ เพราะว่าแหนมมันว่าได้เปรี้ยว มื้อจังเสียดใหม่จังสิพายำใหม่พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ลองส่ำนี้ไปก่อน ไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะ